ครับผมสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วนกเขาสไตล์เราครับ เมื่อนี้ กลับมาต่างจังหวัดครับ มาเยี่ยมญาตินะมาเยี่ยมพ่อครับ ได้ขุนพลตัวใหม่ขึ้นไปเล่นกรุงเทพครับ นี่ครับ เจ้าลอยลมครับ จากที่เป็นจังไดครับฝากติดตามไม่ได้ครับ ผู้เฒ่าบอกว่าให้เอาไปเล่นครับเอาไปถ่ายคลิปครับจากที่คันไหนว่าคันไหนครับเดี๋ยว ไปชมกันครับลักษณะหน้าตาจะเป็นจังไดครับ ไปครับ ครับผมนี่ครับ ลักษณะหน้าตาครับ วงเสือหลังครับปีกหลังชิดครับ เป็นนกเสียงน้อยครับ เสียงน้อยกุกหนึ่งครับ อายุเพิ่นก็ได้แล้วครับสองปีสามปีแล้วครับอายุกงครับ ผู้เฒ่าเอามาเลี้ยงไว้ให้ครับ เป็น ดาวรุ่งภูธรครับ นี่ไป เป็นนก ป่าสายเมืองครับนกเมืองครับที่เป็นจังไดครับ ฝากติดตามไม่ได้ครับ นกนกเสียงหน่อยครับมีขัดมีหนุนครับ เนื่องจากคารมจะเป็นจังไดครับ ครับเสียงกับประมาณเท่านี้แหละครับครับ ครับนี่ครับเสียงกับประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปลุ้นไปชมกันครับว่าขึ้นต่อต้นขึ้นพะเนียดได้สิขันทั้งสี่ป่ะครับ ที่มีหมานไหนทำว่าครับ ครับ สุดท้ายก็ขอลาไปก่อนครับเจอกันอีพีหน้าครับผมกับเจ้าลอยลมขอลาไปก่อนครับ ว่าที่นกปึกโตไหมครับเป็นได้อายุกงกันแล้วครับ ขุนศึก ดาวรุ่งภูธรครับ จะเป็นจังใดครับเดี๋ยวเขาไปสายเมืองก็จะเป็นจังใด ไปลุ้นไปชมกันครับ ครับ ขอลาไปก่อนครับเจอกันที่พี่หน้าครับผมสวัสดีครับ